สวัสดีครับ วันนี้ผมพวกเรากลุ่มอ่าโควิด สิบเก้า นะครับอ่าจะมานำเสนอเรื่องอ่า Cryptography and linear algebra ครับกับผมนาย chitsanuphong nimaphan ครับ
ครับ แล้วก็ผมนายพันธมิตรบัณฑิตศักดาครับ อ่า จะมาเสนออาจารย์รองศาสตราจารย์ดรอรฉัตร จีรโสภักดิ์นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ่า จุดประสงค์ในการใช้ประยุกต์การใช้งานนะครับ เนื่องจากมนุษย์ได้มีการคิดค้นเขียนภาษาขึ้นมาในบางครั้ง มนุษย์ก็อยากจะลองส่งข้อมูลแบบลับๆนะครับ โดยพื้นฐานวัตถุประสงค์นี้ครับคือเป็นการเข้ารหัสเพื่อศึกษาในการป้องกันและสื่อสาร โดยการเข้ารหัสข้อมูลและการถอดรหัสลับ การเข้ารหัสเป็นการแปลงข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบที่อ่านไม่ได้ ดังนั้นแม้แต่ผู้ที่จะสามารถมองเห็นข้อมูลที่เข้ารหัสไม่สามารถเข้าใจข้อมูลที่ซ่อนอยู่ได้ การถอดรหัสนะครับ เป็นการย้อนกลับของการเข้ารหัส ซึ่งเป็นการแปลงข้อมูลที่เข้ารหัสให้กลับมาอยู่ในรูปแบบที่เข้าใจได้ ถึงแม้ว่าจะมีการเข้ารหัสและถอดรหัสข้อความจะมีแบบหลากหลายรูปแบบ แต่เราจะมุ่งเน้นในการเข้ารหัสตามในแบบการสอนของ linear algebra นะครับ คือการเข้ารหัสโดย Hill นะครับ หรือ Hill Crypture นะครับ เป็นการใช้เมทริกซ์เป็นตัวเลขในการเข้ารหัส เพื่อเข้ารหัสข้อความเป็นการยากที่จะทำลายเมื่อมีการใช้เมทริกซ์ขนาดใหญ่ ผู้รับข้อความจะสามารถถอดรหัสได้ โดยใช้ค่าผกผันของเมทริกซ์ที่จะเรียกได้ว่าเป็นการเข้ารหัสแบบผกผันหรือเมทริกซ์ถอดรหัส โอเคนะครับ เรามาดูขั้นตอนการทำงานนะครับ สมมุติว่าเรามีเมทริกซ์ A ลบหนึ่งนะครับ หรือเมทริกซ์การเข้ารหัส เป็นข้อความที่เราต้องการเข้ารหัส สามารถแปลงข้อความเป็นลำดับของตัวเลขโดยกำหนดให้อักขระแต่ละตัวมีค่าตัวเลขที่ไม่ซ้ำกันนะครับ สามารถแยกตัวเลขเพื่อสร้างเมทริกซ์โดยจัดกลุ่มตัวเลขเป็นแบบคอลัมน์ หรือตามลำดับของเมทริกซ์ A ในส่วนนี้ครับจำนวนขององค์ประกอบในแต่ละคอลัมน์ต้องเท่ากันนะครับ ต้องเป็นลำดับของเมทริกซ์ ซึ่งเรียกเมทริกซ์นี้ได้ว่าคือเป็นเมทริกซ์ B เป็นเมทริกซ์ธรรมดานะครับ สามารถคูณเมทริกซ์ A ด้วยเมทริกซ์ B ได้นะครับ อย่างเช่น C เท่ากับ A B นะครับ ซึ่ง C จะเป็นเมทริกซ์เข้ารหัส และการถอดรหัสข้อมูลนะครับ เป็นเพียงเป็นการคูณ inverse matrix A dot matrix C นะครับ โอเคนะครับ แล้วข้อความดั้งเดิมสามารถทำให้กลับมาเป็นแบบเดิมได้อีกครั้งนะครับ โดยนำเมทริกซ์ที่เป็นผลลัพธ์แล้วแยกกลับไปเป็นเวกเตอร์แยกจากกัน แล้วทำให้เป็นลำดับจากนั้นแปลงตัวเลขกลับเป็นข้อมูลรูปแบบของตัวอักษรได้ครับ ต่อมานะครับเรามาดูรายละเอียดที่เกี่ยวข้อง ในในการเขียนจะใช้ตัวภาษาอังกฤษเพียง ยี่สิบหก ตัวนะครับ บางครั้งก็ ยี่สิบเก้า ตัวเมื่อรวมช่องว่างและเครื่องหมายคำถามและจุดอะไรพวกนี้นะครับ ในกรณีต่างๆนะครับ การจับคู่ของตัวอักษรและสัญลักษณ์ สามารถเพิ่มเติมกับตัวเลขจำนวนเต็มแรกและการใช้คณิตแบบแยกส่วนอนุ <coughs> ขออภัยครับ ก็สามารถอนุญาตให้ใช้วิธีได้รับข้อมูลที่เข้ารหัสซึ่งประกอบไปด้วยตัวเลขจำนวนเต็ม แล้วก็สามารถเปลี่ยนแมปได้อีกครั้งกับตัวอักษรและสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องได้ อ่า ส่วนในชิ้นงานนี้นะครับ เราจะใช้เครื่องหมายของ Unicode นะฮะ เป็นการเปลี่ยนตัวอักษร ทำให้เราจะไม่สามารถสนใจว่าเป็นภาษาหรือสัญลักษณ์ใด ก็สามารถเข้ารหัสได้นะครับ เมทริกซ์การเข้ารหัส C นะครับ สามารถแสดงเป็นลำดับของตัวเลขและแยกออกเป็นเวกเตอร์ ลักษณะเดียวกับที่เราต้องทำเพื่อให้ได้ข้อความธรรมดาที่แบบแบบแบบที่เป็นแบบดั้งเดิมนะครับ แต่เราจะไม่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเลขเป็นตัวอักษร โดยใช้วิธีการก่อนหน้านี้ได้ เนื่องจากเป็นตัวเลขที่อาจจะอยู่ในช่วงชุดตัวเลขที่กว้างขึ้นนะฮะ หากต้องการ ก็สามารถแปลงเป็นข้อความตัวเลขและจับคู่กับเครื่องหมายลบ และเป็นตัวคั่นเป็นตัวอักษรที่แตกต่างกันได้นะครับ
ครับ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการทำงานนะครับผม ก็คือเริ่มแรกนะครับ เรากำหนดคำขึ้นมาหนึ่งคำก่อนครับ ก็ในกรณีนี้ครับจะเป็นคำว่า the password is N C S ขีดสองพันสิบสี่นะครับ ครับก็คือ แล้วก็ต่อมานะครับ เราก็จะทำการแปลงนะครับคำคำนี้นะครับ ให้อยู่ในอ่าเลขของ Unicode นะครับผม แล้วก็จากนั้นเราก็กำหนด อ่า matrix A ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็น matrix ในการเข้ารหัสนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการเรียงอ่าชุดตัวเลขนะครับ ของคำที่เราได้แปลงเป็น Unicode นะครับ ในรูปแบบของ matrix B นะครับ แล้วก็ถ้าช่องไม่พอนะครับ เราก็จะใส่ศูนย์แทนนะครับผม ในการเข้ารหัส ครับ เมื่อทำการนำ matrix A และ matrix B มาคูณกันครับ ผลลัพธ์ที่เราได้นะครับ ก็จะคือจะตามนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการเข้ารหัสเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แปลงออกเป็นชุดตัวเลขตามนี้นะครับผม ครับ ในส่วนของการถอดรหัสนะครับ เราก็จะนำนำ matrix A นะครับ ที่เราได้ทำใช้ไปในตอนต้นนะครับ มาทำการ inverse นะครับ เมื่อเราได้ matrix inverse มาแล้วนะครับ เราก็จะทำ matrix inverse นี้นะครับ กลับเข้าไปคูณกับ matrix C นะครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์ก็คือจะเราจะได้ matrix B กลับมานะครับ ก็คือเป็นการถอดรหัสนะครับ ครับเดี๋ยวต่อไปผมจะลองอทดสอบให้ดูนะครับผม โดยการคำนวณนะครับ นะครับ เราจะมาทำการใส่ matrix A เข้าไปก่อนนะครับ เอาไปนะครับ เขาจะใส่ผิด โอเคครับ เราก็จะทำการคูณเลยนะครับผม นี่ครับ ผลลัพธ์ที่เราได้นะครับ ก็คือ จะตรงตามที่โปรแกรมได้เขียนไว้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ matrix C นะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ เมื่อเราได้ matrix C มาแล้วนะครับ ก็ต่อไปจะเป็น วิธีการถอดรหัสนะครับ ก็คือ อันนี้เป็นการ inverse ของ A นะครับ matrix A นะครับ เราก็มาปรับค่าเป็น inverse นะครับ การลบใหม่เลยดีกว่า นี่ครับ นี่ครับ เมื่อทำนำอ่า matrix inverse A นะครับมาคูณกับ matrix C นะครับ เราก็จะได้กลับเป็นอ่า matrix B นะครับผม ค่าของ matrix B ซึ่งก็คือตัวนี้ครับ ตรงกันนะครับผม โอเคครับ ต่อต่อต่อไปนะครับ ก็คือจะเป็น วิธีการ demo การใช้ โปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับ plain text ก็คือเราใส่คำอะไรก็ได้ลงไปก่อนครับ อย่างเช่น อันนี้ผมขอใช้คำว่า hello world นะครับผม ใส่อักขระไปด้วยนะครับ นี่ครับ ทำการกด encrypt นะครับ เพื่อ แปลงตัวนี้นะครับอ่าไม่ใช่ครับแปลง ไปอ่าแปลงเป็นชุดตัวเลขที่เข้ารหัสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นตามนี้นะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ decrypt decrypt ก็คือจะเป็นการอถอดรหัสออกมานะครับผม นะครับก็จะได้ hello world นะครับ อ๋อมีอักขระใช่ไหมข้างใน แล้วก็เมื่อเราจะมีปุ่มนะครับ map numbers to char นะครับ ก็คือเมื่อเรากดนะครับ ในช่องของ cipher text เนี่ยนะครับ เรากด encrypt นะครับ จากตัวเลขที่ทำการเข้ารหัสครับ จะกลายเป็นตัวหนังสือนะครับ ที่เป็นการเข้ารหัสอีกแบบหนึ่งนะครับผม แต่เราก็ยัง decrypt ได้เหมือนเดิมครับ แล้วก็เราสามารถใช้ภาษาอะไรก็ได้นะครับ ตามที่บอกไปข้างต้นเพราะเราใช้เป็น Unicode นะครับ อย่างเช่น ผมใช้คำว่าสวัสดีนะครับทำการกด encrypt นี่นะครับ เปลี่ยนเป็นนะครับอลองเปลี่ยนเป็นตัวเลขดูนะครับ นี่ครับ ตัวเลขที่เข้ารหัสแล้วนะครับจากนั้นก็ decrypt ออกมานะครับนะครับกลายเป็นคำว่าสวัสดีเหมือนกันนะครับ ครับ แล้วก็ในส่วนของ source code ของอตัวนี้ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
โอเคครับ สรุปนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ทุกคนใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อจุดประสงค์ที่แตกต่างกันนะครับ เช่น การค้าอาจจะมีการใช้ข้อมูลบางส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ เราต้องการความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย จะมีการป้องกันข้อมูลส่วนตัวของเรา เราสามารถพบเห็นการเข้ารหัสได้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรหัสผ่านคอมพิวเตอร์ หรือเลขบัตร เอ ที เอ็ม เป็นต้นนะครับ กลไกของการเข้ารหัสและการถอดรหัสนั้นมีมากมายหลายวิธีนะครับ เช่น Symmetric Key นะครับ Asymmetric Key and Hash Function เป็นต้นนะครับ แต่ที่เราเลือกใช้ Hill Cipher นะครับ เนื่องจากทำให้สอดคล้องกับวิชา Elementary Differential Equation and Linear Algebra นะครับ เนื่องจากจะมีการใช้ Matrix Multiplication นะครับ เราสามารถทำการเข้ารหัสและถอดรหัสได้อย่างง่ายนะครับ ก็กลุ่มเรามีการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ